สวัสดีครับ พบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอกก็จะมาเก็บบรรยากาศนะครับ ที่ไปส่งมอบรถให้คุณลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอกจะไปส่งมอบเป็นรถ Fortuner นะครับ ปี สองพันหก เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถสวยมากคันนี้บอกเลย เรามีบริการ เซ็นสัญญายันที่นะครับ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงมือลูกค้าเลย เคสนี้นะครับ ลูกค้านะครับอยู่ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เราเดินทางไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ไปส่งมอบรถนะครับ วันนี้ก็ไปกับบอสชัดนะครับ ก็ นี่ตอนนี้เราถึงพนมทวนกันแล้วนะครับ ก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จากเต็นท์นะครับ อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ต้องบอกได้เลยว่าประทับจิตประทับใจแน่นอนเรื่องการบริการนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ซอยนะครับ ก่อนจะถึง บ้านลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าเคสนี้นะครับ ประกอบอาชีพเลี้ยงไก่ฟาร์มนะครับ อ่า อันนี้ก็ถึงฟาร์มไก่ของ อ่า ลูกค้าแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งมอบรถก็จะมาเก็บบรรยากาศดีๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปถามความรู้สึกความประทับใจของลูกค้ากันนะครับ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ พบกับเอกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศส่งมอบรถให้คุณลูกค้านะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็มาส่งมอบรถให้คุณลูกค้าที่ธนฟาร์มนะครับ อันนี้คุณลูกค้าประกอบอาชีพเลี้ยงไก่ฟาร์มนะครับ ก็สามารถออกรถกับทางทรงพลรวมยนต์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามคุณลูกค้านะครับ ว่าประทับใจอะไรในทรงพลรวมยนต์บ้างอ่ะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับประทับใจอะไรในทรงพลรวมยนต์ของเราครับที่มาใช้บริการเต็นท์เรา
คือ แบบว่าส่งฟรีอะไรฟรีแล้วก็ออกรถศูนย์บาทนะครับผมที่นี่ที่ทรงพลนะครับ
เคสนี้ก็จัดสัญญาที่นี่นะครับไฟแนนซ์เดินมาทางมาจัดสัญญาที่นี่เลยก็
ครับ
พี่รู้จักกับเพจทรงพลรวมยนต์มาจากทางไหนครับ
ทางเพจใน Facebook ในอะไรเราเนี่ยครับ
ทางเพจ เห็นรีวิวบ่อยใช่ไหมครับไปดูในรีวิวบ่อยแล้วก็
รีวิวบ่อยแล้ว ครับ ก็เลยชอบในตรงนี้
โอเคครับแล้วพี่มีอะไรก็บอกกับผู้ชมทางบ้านไหมครับที่กำลังมองหารถกระบะมือสองในตอนนี้ครับและรถยนต์นะ
นี่ใครใครสนใจรถมือสองนะครับ มาที่ทรงพลได้นะครับ ฟรีดาวจริงแล้วก็อาชีพไหนก็ออกได้นะครับผม
อืม
รับผมรับรองประกันโอเคครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ไว้วางใจให้ทรงพลรวมยนต์ของเราดูแลนะครับก็ขอส่งมอบรถ
ครับสวัสดีครับ ครับ
Fortuner ปีคันนี้นะครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในครอบครัวนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับเดินทางปลอดภัยทุกที่เลยแล้ววันนี้นะครับเอกต้องฝากไว้เลยใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะรถยนต์มือสองนะครับทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณลูกค้านะครับจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้ที่สำคัญฟรีจัดฟรีโอน
ขอบคุณครับ ครับ
ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเลยแล้วก็
ศูนย์บาทจริงๆ
ออกรถศูนย์บาทนะครับที่ทรงพลรวมยนต์รวมยนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ Facebook นะครับทรงพลรวมยนต์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเฮงๆปังๆ
อันนี้คือครั้งแรกที่พี่ได้เห็นตัวรถใช่ไหมครับพี่
ครับผม เพิ่งจะได้เห็นตัวรถตัวจริงนะครับ
ดูแต่ออนไลน์ใช่ไหม
ได้ดูแต่ออนไลน์ดู
อ๋อดูในเพจในนี้
มีจริงครับ
มีจริงนะครับซื้อรถออนไลน์นะที่ทรงพลรวมยนต์นะครับ
ออกรถศูนย์บาทอะไรจริง ทุกอย่างจริง ฟรีจริง เยี่ยมมากครับทรงพล
ขอบคุณครับ